สวัสดีค่ะครูไออสังหามาแล้วค่ะทุกคนสวัสดีนะคะวันนี้มาในสวนน้ำนะทุกคนจะเห็นนะคะว่าอยู่ด้านหลังวันนี้บอกเลยนะคะโอ้โหอากาศดีมากนะคะและที่สำคัญ ลมพัดแรงมากนะคะวันนี้มาอยู่ในสวนน้ำนั่นเองนะคะสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะคะวันนี้ บอกเลยนะคะมีคนถามในเรื่องของการขายฝากมาไลฟ์นี้เป็นพรีเมียมไลฟ์นะคะใครเจอไลฟ์นี้คุณโคตรโชคดีถ้าวันนี้ใครที่นะคะต้องการนำอสังหาของตัวเองนะคะ ไปขายฝากแล้วคุณต้องรู้สิ่งนี้ก่อนนะคะอย่าเพิ่งขายฝากเด็ดขาดถ้ายังไม่รู้สิ่งนี้โอเคไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะก็แบ่งปันกันสุดจิตสุดใจนะคะ วันนี้นะไลฟ์จากสวนน้ำนะคะทุกคนอากาศดีมากนะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะช่วงนี้นะบรรยากาศแบบว่าเอ่อ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอันนี้อาจจะเป็นเขาเรียกเหมือนฝุ่นเนาะ พี เอ็ม สองจุดห้า ก็เป็นได้เพราะฉะนั้นบอกเลยนะคะ <laughs> ช่วงนี้นี่บรรยากาศนี่โอ้โห ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะวันนี้ใครเข้ามาแล้วทักทายกันนะคะภาพชัดเสียงชัดกันไหมคะเดี๋ยวขออนุญาตแชร์ก่อนนะคะเดี๋ยวนี้ก็แชร์เยอะไม่ได้นะโดนบล็อกนะคะทุกคน <laughs> ก็บางครั้งนะก็จะไลฟ์ไม่ได้ก็สังเกตว่ามันจะโดนแบบคือเขาเรียกว่าเออไลฟ์ได้ก็คือไลฟ์นะเพราะช่วงนี้ก็เกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้น เดี๋ยวจะบอกว่า วันนี้นะคะ อืม เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ ไลฟ์ก่อนนะคะสวัสดีนะคะทุกคนค่ะมาค่ะวันนี้นะคะก็ เป็นเรื่องของอ่า การขายฝาก ขายฝากที่ดินนั้นเป็นสิ่งสำคัญนะคะถ้าคุณยังไม่รู้สิ่งนี้อย่าเพิ่งไปขายแต่จะบอกว่าถ้าเมื่อรู้เคล็ดลับหรือเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยทั้ง มันมีข้อดีมากนะคะถ้าวันนี้ใครที่นะต้องการเขาเรียกว่าอาจจะแบบ ต้องการเงินไปหมุนในธุรกิจหรือต่อยอดธุรกิจอะไรแบบนี้คุณสามารถขายฝากอสังหาได้นะคะใครมีอสังหาแต่ตอนนี้เนี่ยที่ควายรับเข้ามามันจะเป็นในโซนของ บริเวณกรุงเทพและปริมณฑล สวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะคะวันนี้ไลฟ์จากสวนน้ำนะคะบอกเลยเป็นสวนสุขภาพ แห่งหนึ่งนะในกรุงเทพนี่เองนะปอดของกรุงเทพเพราะฉะนั้น ท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมกันสวัสดีนะคะบางครั้ง เขาเรียกว่าอะไรล่ะเออ ไม่มีนะคอมเมนต์มันไม่ขึ้น ก็ไม่ได้ทักทายใครก็ต้องขออภัยนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันเนาะวันนี้เนี่ยอากาศดีมากเลยนะคะสดชื่นมากๆนะคะ อยากจะบอกว่า โอ้โห ลมนี่พัดแบบรุนแรงมากอะค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้หรือว่าช่วงนี้นะก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะเพราะอากาศเปลี่ยนเนี่ยแน่นอนละ ร่างกายเราถ้าปรับไม่ได้ก็จะเกิดเขาเรียกว่า <laughs> ไม่สบายขึ้นนะคะก็อย่าเป็นเช่นนั้นนะคะจงมีสุขภาพที่แข็งแรงกันนะคะทุกคน เดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตแชร์ไลฟ์กันก่อนนะคะเดี๋ยวนี้ก็ แชร์ไลฟ์กันก็ไม่ค่อยได้นะคะเออนะเยอะไปน้อยไปอะไรแบบนี้ วันนี้โอ้โหลมเย็นมากลมเย็นมากทุกคน <laughs> วันนี้อากาศสบายมากนะคะใครเข้ามาเจอไลฟ์นี้โชคดีนะนี่คือพลังจากธรรมชาติโอ้โห ลมพัดสนั่นเลย อากาศดีนะคะ เพราะฉะนั้นใครเจอไลฟ์นี้โชคดีแน่นอนนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องของการขายฝากวันนี้ เดี๋ยวจะบอกว่านะคะในเรื่องของอสังหานั้นถ้า บางทีเราไปขายเลยเนี่ยณเวลานี้เนาะเพราะทรัพย์อ่ะมันออกมาเยอะขอบคุณนะคะเอาสวัสดีคุณเทพทานนะคะโอ้โหเฮงรวยๆขอบคุณมากนะคะที่มาติดตามกันเนาะ ก็บางทีก็เห็นบ้างไม่เห็นบ้างเนาะต้องขออภัยนะคะไม่ได้ทักทายใครก็ต้องขออภัย เพราะว่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ Facebook เนาะ <laughs> เดี๋ยวนี้ Facebook เปลี่ยนเยอะแยะมากมายนะคะถ้าวันนี้ท่านใดที่เข้ามาทำธุรกิจออนไลน์ อัปเดตกันดีๆนะคะเพราะถ้าเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรเนี่ยคอยบอกคุณเลยนะคะบางครั้งมันโดนบล็อกบางครั้งมันโดนปิดบัญชีไปมันก็เคยเกิดขึ้นมันและก็เคยมีเพราะฉะนั้นเราอย่าเป็นแบบนั้นนะคะต้องเรียนรู้กันค่ะทุกเรื่องราวเรียนรู้ให้มากพอนะคะ แล้วจะไม่เจอเรื่องราวแบบนั้นโอเคไหมคะเออนะเพราะฉะนั้นวันนี้ อยากจะบอกว่าใครเจอไลฟ์นี้โชคดีนะคะ อ่าเดี๋ยวครูขอดูเช็คงานสักนิดนึงนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะสวัสดีนะคะใครเข้ามาแล้วทักทายกันนะ อ่ะโอเคสวัสดีทุกท่านนะคะที่มาติดตามรับชมกันนะคะสวัสดีค่ะใครที่เข้ามาเจอไลฟ์นี้คุณโชคดีเพราะได้รับพลังจากธรรมชาตินะคะเออนะแล้วก็ แป๊บหนึ่งนะคะขอทำงานแป๊บนะตอนนี้ อ่าวันนี้ใครเข้ามาเจอกันนะทักทายกันนะคะเดี๋ยวไปก็ทำงานแป๊บหนึ่งนะคะ โอเคนะเรามาเริ่มกันวันนี้นะคะในเรื่องของการ ขายฝากนะเรื่องของการขายฝาก วันนี้ใครหลายๆคนนะคะก็เขาเรียกว่า เดี๋ยวจะมีสองตัวอย่างให้เปรียบเทียบนะคะใครเจอไลฟ์นี้คุณโคตรโชคดีแน่นอนสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมกันและสวัสดีทุกท่านที่เข้ามาย้อนหลังวันนี้นะก็รับพลังธรรมชาติไปเต็มๆนะนี่คือสวนน้ำนะเป็นสวนออกกำลังกาย อยาก <coughs> จะบอกทุกคนว่าที่นี่อากาศดีมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ ก็เป็นอะไรที่โอ้โห นะคะ ลมนี่พัดสนั่นหวั่นไหวเลยรับรู้ได้นะคะถึงพลังงานบางอย่างมันคือพลังงานของความสุขนะคะที่เราจะได้รับมันนั่นเองดังนั้นวันนี้ใครเจอไลฟ์นี้คุณก็โชคดีนะคะพลังงานนี่แบบโอ้โหนะ บอกเลยนะคะ อ่ะงานเข้าเยอะแยะมากมาย แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน <laughs> คอยทำงานไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้น วันนี้ อ่ะแต่ละคนก็โอ้โหนะ แป๊บหนึ่งนะคะ ดีงามดีงามค่ะดีงามสุดๆนะคะวันนี้ใครเจออะไรนี้โชคดีนะคะรับพลังธรรมชาติกันเดี๋ยวควายขอเช็คนะครับ <coughs> ภาพชัดเสียงชัดกันไหมเอ่ย ภาพชัดเสียงชัดกันไหมคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตแชร์ไลฟ์แป๊บหนึ่งนะ อ่ะ วันนี้ใครเจอไลฟ์นี้โชคดีมากมาย ธรรมชาตินะเป็นอะไรที่ดีงามมาก เพราะฉะนั้น ใครเจอไลฟ์นี้อ่ะโชคดีแน่นอนโอเคนะสวัสดีค่ะมาค่ะโอเคเริ่มกันเลยนะวันนี้นะคะอ่ะสวัสดีทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะคะก็ไม่ได้ทักทายใครต้องขออภัยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยก็ระบบของ Facebook บางทีมองเห็นบ้างมองไม่เห็นบ้างนะคือเข้าใจแหละ ทุกคนเข้ามาเป็นกำลังใจขอบคุณมากๆนะคะ มีคนหลายคนนะคะถามคอยว่า ในเรื่องของการขายฝาก ขายฝากมันดียังไง <coughs> อยากจะบอกทุกคนแบบนี้นะคะเรามาดูกันระหว่างการขายฝาก กับ มันมีอยู่สองตัวนะคะที่ณเวลานี้เวลาเราอยากจะได้เขาเรียกว่าเอาทรัพย์นั้นไปแปรเปลี่ยนนะเป็นอะไรคะเป็นเงินสดนั่นเอง มีอยู่สองแบบด้วยกันแต่จะอธิบายนะคะในเรื่องของการขายฝากก่อน อยากจะบอกว่าขายฝากเนี่ยจริงๆอ่ะขายฝากอสังหา มันคือการทำนิติกรรมอย่างหนึ่ง ในรูปแบบของการเขาเรียกว่าซื้อขายนะอสังหารูปแบบหนึ่งเลย ซึ่ง <coughs> อย่าลืมนะคะในเรื่องของกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินนั้นนะจะตกเป็นของผู้รับซื้อฝากทันที แต่เปิดโอกาสที่เขาเรียกว่าให้ผู้ที่ ขายนั้นเนี่ยสามารถนำเงินมาไถ่ถอนได้ นี่คือรูปแบบของการขายฝากนั่นเอง ทีนี้นี่คือขายฝากนะคะ จะเป็นแบบนี้เลย แต่หลายคนถามมาอีกว่าเอ้า ถ้ามีขายฝากแล้วเอ้ามันแตกต่างยังไงกับการจำนอง ขายฝากกับจำนองนะคะ มันจะมาคู่กัน แต่วันนี้ที่นะคะ ใครหลายๆคนอยากจะแปรเปลี่ยนอสังหาให้เป็นเงินเร็วขึ้น คุณจะต้องนะคะนึกขึ้นว่าระหว่างขายฝากกับจำนองนั้นมันมีข้อแตกต่างค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ในเรื่องของการขายฝากนั้นอย่าลืมนะคะว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำการขายฝากก็อยากจะบอกแบบนี้ทรัพย์สินนะของเราเนี่ยเวลานะได้ภายเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมาสามารถไถ่ถอนนะคือเวลาเราไปขายฝากนะแล้วโอกาสก็คือว่าเราสามารถเวลาเรามีเงินเนี่ยเราสามารถไปถ่ายถ่ายถอนทรัพย์สินนั้นได้ในระยะเวลาที่กำหนดนะโดยในส่วนของผู้ที่ทำนะเขาเรียกว่าผู้ที่เป็นฝ่ายรับซื้อฝากนั้นก็จะมีสิทธิ์สิทธิ์อะไรที่จะได้รับรับอะไรคะผลประโยชน์ตอบแทนจากการขายฝากสูงสุดถึงนะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีหรือ หรือนะคะหรือ หนึ่งจุดสองห้า ต่อเดือนนั่นเองและได้รับเงินจากการนะคะฝากคืนนั้นทันทีหากมีการไถ่ถอนเกิดขึ้นคุณเห็นไหมคะหรือสรุปง่ายๆการขายและการการขายฝากนั้นคือการที่ขายและให้โอกาสการซื้อคืนนั่นเองนะคะเห็นไหมคะนี่คือการขายฝาก ไปดูอีกหนึ่งประเภทวันนี้มันมีทั้งการขายฝากนะขายฝากไปคือคือขายฝากไว้แล้วไปไถ่ถอนคืนได้แต่อีกประเภทหนึ่งนั่นคือการจำนองนั่นเองการจำนองคือว่าวันนี้ถ้าคุณมีทรัพย์เป็นก็เป็นการทำนิติกรรมอย่างหนึ่งเหมือนกันแต่เป็นในรูปแบบเพื่ออะไรคะเป็นในรูปแบบของการเป็นการประกันค่ะประกันอะไรคะประกันหนี้ค่ะแก่ผู้รับจำนองนั่นเองโดยที่ทรัพย์สินทรัพย์สินนั้นจะยังไม่ตกเป็นของเขาเรียกว่าคนที่นะเป็นกรรมสิทธิ์ของผู้รับจำนองนั่นเองโดยที่ทันทีนะหากผิดชำระชำระ ผิดหนี้นะหากผิดนัดชำระหนี้เออหากผิดนัดชำระหนี้เนี่ยก็ต้องมีการฟ้องร้องบังคับคดีกันนั่นเองทำให้นะทำให้อะไรทำให้ทางศาลนั้นต้องยึดทรัพย์ก่อนนะคะ บอกเลยว่าเห็นไหมคะระหว่างการฝากขายและการจำนองนั้นมีข้อแตกต่างกันอย่างชัดเจน ดังนั้นที่ฮอตฮิตช่วงนี้อยากจะได้เงินเร็ว ต้องเน้นขายฝากค่ะบอกเลยว่าคุณจะได้ในสิ่งที่นะมันมันจะมีข้อดีและข้อเสีย ของการขายฝากและจำนองมาพูดถึงกันเลยนะคะเมื่อสักครู่นี้เรารู้แล้วว่าการขายฝากเนี่ยเราไปฝากนะไปฝากขายไว้ แล้วเราอะสามารถนะเวลาเรามีเงินเนี่ยเราก็ไปไถ่ถอนคือได้มีโอกาส ไถ่ถอนทรัพย์นั้นคืนได้แต่ถ้าเป็นการจำนองเมื่อไรก็ตามผิด นัดชำระหนี้ คนที่นะคะเขาเรียกว่าทรัพย์เนี่ยมันยังไม่ตกเป็นกรรมสิทธิ์ของผู้รับของผู้รับจำนองนั่นเองจะต้องเกิดการฟ้องร้องการวุ่นวายนะคะกว่าจะได้ทรัพย์นั้นมาเป็นของ คนที่รับจำนองนึกออกไหมคะนี่คือการขายฝากเพราะฉะนั้นอยากจะบอกทุกคนว่ามาดูนะข้อดีและข้อเสียของของอะไรคะการขายฝากและจำนองมันจะมีข้อแตกต่างอยู่ มีอยู่สองข้อ อยากจะบอกทุกคนว่านะโดยรวมๆแล้วเนี่ยการขายฝากมักจะมีข้อดีกว่าการที่เราไปอะไรคะจำนองค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้มาดูกันนะคะ ให้มองเป็นสองแง่ดังนี้แง่แรกถ้าเรานะคะเป็นในส่วนของคนที่รับขายฝากนะ ผู้รับขายฝาก อย่าลืมนะคะผู้รับขายฝากนั้นเขาจะได้รับทรัพย์มาโดยตรงนะสินทรัพย์ทรัพย์สินนั้นนะมาโดยตรงโดยที่ไม่ต้องไปฟ้องร้องค่ะเมื่อผิดนัดชำระหนี้สมมุติไปไปขายฝากไว้สมมุตินะไม่ต้องมากนะเอาเอาสักพันล้านหรือห้าร้อยล้านหรือกี่ล้านก็แล้วแต่แต่เราไม่มีเงินไปไถ่ถอนแล้วผิดนัดชำระหนี้เพราะอย่าลืมนะคะทุกเดือนมันจะมีดอกเบี้ยเขาให้จ่ายดอกเบี้ยเดือนหนึ่งนะ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเราไม่มีเงินไปจ่ายแล้วพอผิดนัดชำระบ่อยเข้าบ่อยเข้า จนครบนะทบต้นทบดอก ทรัพย์นั้น จะตกเป็นของใครคะผู้รับขายฝากทันทีผู้รับซื้อฝากผู้รับซื้อฝากทันทีนี่คือนะในแง่ของคนที่เป็นผู้รับซื้อฝาก และอันที่สองคือเป็นในแง่ของแง่ของใครแง่ของผู้ขายฝากอย่างเราเนี่ยเราไปขายฝากเขา เรายังมีโอกาสนะโอกาสอะไรได้รับเงินค่ะเงินจากการขายฝากนั้นสูงกว่าสูงกว่าวงเงินนะทั่วไปเลยแหละหรือตามที่วันนี้เราไปตกลงอะไรระหว่างนะผู้ขายฝากและผู้รับ ซื้อฝากนั้นและยังสามารถเขาเรียกว่าไถ่ถอนคืนได้ถ้าหากเราต้องการคุณเห็นไหมคะนี่คือนะข้อดีที่มันมีนะมากกว่าการจำนองนั่นเองนะคะสังเกตนะคะการจำนองเนี่ย คนที่เวลาผิดนัดกันอะไรกันเนี่ยคนที่รับรับจำนองก็ต้องไปฟ้องร้องก่อนนะคะถึงจะได้เป็นกรรมสิทธิ์ จะได้เป็นเจ้าของนะในในทรัพย์สินนั้นนึกออกปะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยอยากจะบอกทุกคนว่าสรุปง่ายๆการขายฝากเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะเพราะณเวลานี้บางคนนะคะคือการเป็นการมองหาแหล่งนะแหล่งเงินทุนสำรองนั่นเองเพราะบางคนอยากจะได้เงินทุนสำรองสำหรับผู้ที่ต้องการมองหาอสังหาริมทรัพย์ดีๆนะเช่นเดียวกันเลยเหมือนกันเลยนะเพราะฉะนั้นวันนี้นี่คือวันนี้นะคะอสังการขายฝากนั้นเราก็รู้ไปแล้วนะคะว่าแท้ที่จริงแล้วมันเป็นการทำนิติกรรมนะคะระหว่าง พูดง่ายว่าการขายฝากเนี่ยสรุปง่ายคือการขายและการให้โอกาสในการซื้อคืนนั่นเอง มีข้อดีมากกว่าการจำนองนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้หลายคนนะพอบอกว่าจำนองอะไรอย่างนี้ถ้าไม่จำเป็นจริงเขาก็จะไม่ไม่เอาทรัพย์ไปจำนองแต่จะทำเป็นการขายฝากแทนเห็นไหมคะตอนนี้รูปแบบแบบนี้เกิดขึ้นนี่มีความรู้สึกว่านะเป็นอะไรที่นิยมมากนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ใครก็ตามที่เจอในไลฟ์นี้คุณโคตรโชคดีค่ะเพราะนี่เป็นอีกหนึ่งความรู้ที่ถ้าวันนี้ใครมีทรัพย์อยู่ในมือแล้วมันยังขายไม่ได้สักทีอ่ะ แต่อยากจะมีเงินนะหรือมองหาแหล่งเงินทุนน่ะ มาทำเขาเรียกว่ามีเงินมาอีกหนึ่งก้อนอะไรแบบนี้ แนะนำนะคะบอกเลยว่าคุณขายฝากอสังหาดีกว่าไปไปจำนองไว้นะคะเพราะจำนองในเรื่องเยอะแน่นอนเวลาคุณผิดนัดชำระหนี้เนี่ยก็ต้องขึ้นลงขึ้นศาลต้องฟ้องร้องกันอะไรกันซึ่งมันวุ่นวายมากแล้วก็เสียเวลาเสียทรัพย์ด้วยเสียเงินด้วยนะคะโอเคไหมเพราะฉะนั้นอยากจะบอกทุกคนว่าวันนี้ ไว้ก็ได้รับโอกาสนะคะจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่วันนี้เนี่ยก็ถือว่าท่านก็ให้โอกาสแหละว่าวันนี้ถ้าใครก็ตามนะคะที่ได้ฟังไลฟ์นี้หรือทุกๆคนนะที่เข้ามาติดตามรับชมกันแล้วอยากจะเขาเรียกขายฝากอสังหาแต่วันนี้ มีนายทุนเนี่ย ซึ่ง บอกเลยว่าก็มีเงินทุนที่เยอะมากพอสมควรรับซื้อถึงระดับพันล้านเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะใครเจอไลฟ์นี้เนี่ยถ้าแบบต้องการนะแหล่งเงินทุนเพื่อที่จะเอาไปหมุนในธุรกิจหรือจะมีเงินเป็นเงินทุนสำรองไว้อีกสักก้อนหนึ่งก็สามารถขายฝากได้นะคะแต่รับ เฉพาะนะบริเวณกรุงเทพและปริมณฑลเท่านั้นนะคะ เป็นแนว บี ที เอส ได้หรืออะไรแบบนี้ค่ะที่มองแล้วที่สวยๆเลยนะต้องเน้นว่าต้องเป็นที่สวยนะคะเพราะว่าทุกๆอย่างเนี่ยคือ ในทุกทรัพย์จะต้องได้รับการพิจารณาว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่พอขายฝากไปแล้วแล้วนะคะคนที่ไปขายฝากเนี่ยไม่สามารถไปไถ่ถอนได้ อย่าลืมนะคะคนที่รับขายฝากเขาก็ต้องนำทรัพย์นั้นเนี่ยไปต่อยอดหรือไปทำอะไรสักอย่างเขาก็ต้องดูอะค่ะว่ามันต้องเป็นทำเลที่ตั้งที่สวยงามจริงๆนะคะถึงจะแบบรับขายฝากเข้ามาเพราะฉะนั้นก็เป็นโอกาสที่ดีนะคะและเรื่องนี้เนี่ย จริงๆก็คือบอกเลยว่าเป็นเป็นอะไรที่ หลายคนไม่รู้นะคะก็เอาทรัพย์ไปจำนองเพราะถ้าจำนองนี่บอกเลยว่าเรื่องเนี่ยวุ่นวายเยอะแยะมากมายนะคะหลายขั้นตอน กว่าเราจะไปไถ่ถอนคืนได้นู่นนี่นั่นถ้าหากผิดชำระกันอะไรกันนะคะ เพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าวันนี้ใครเจอไลฟ์นี้คุณโคตรโชคดีนะคะเพราะว่านี่คือเป็นอีกหนึ่งหนึ่งความรู้ที่นำมาแบ่งปันกันในเรื่องการขายฝากและการจำนองค่ะการขายฝากและการจำนองนั้น มันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงโอเคไหมคะ วันนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง นี่โอ้โหนะกำลังอากาศดีมากเลยนะคะอยู่ในในสวนน้ำนะคะมีคนช่วงนี้ก็ กลางวันจะยังไม่มีใครนะคะก็จะมีแต่ช่วงเช้านะก็จะมีคนมาวิ่งเยอะแยะมากมายช่วงเช้าเดี๋ยวป้าประเดี๋ยวเนี่ยเลิกงานปุ๊บนี่โอ้โหนะ จะแบบเต็มไปด้วยผู้คนค่ะช่วงนี้และอากาศดีเห็นไหมคะโอ้โหลมพัดแบบสบายมากเลยนะใครได้ได้ยินเสียงลมบ้างนะ นี่คือพลังงานดีๆนะใครเจอไลฟ์นี้คุณโคตรโชคดีเพราะนี่คือเป็นพลังงานที่ส่งต่อให้กันได้นะคะพลังงานดีๆแบบนี้จงนะคะหาหาและรับพลังบ่อยๆแล้วเราทุกคนจะมีพลังนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่มีพลังงานดีชีวิตหรือสิ่งดีๆเนี่ยต่างๆมันจะวิ่งเข้าหาคุณค่ะโอเคไหมคะดังนั้นวันนี้นะก็โอ้โห ลมพัดแรงมากนะทุกคนลมพัดแรงมากนะลมพัดแรงมากๆเลย โอเคนะคะวันนี้ ใครไม่ทันนะคะก็มาย้อนหลังกันได้นะคะแต่ควยบอกเลยว่าก็ไม่รับประกันไลฟ์นะคะเพราะเดี๋ยวนี้ก็เกิดเหตุการณ์อะไรเยอะแยะมากมายนะไลฟ์ของควยก็โดนลบไปเยอะแยะหมดเลยอะ่ะเขาก็ไม่ได้ถามความเห็นเราเนาะจะให้ลบไปลบนี่ลบ เดี๋ยวนี้นะ Facebook ลบไลฟ์เอองงมากเลยนะ <laughs> หายหมดเลยนะ ที่ผ่านๆมาพวยก็โอ้ไม่รู้จะพูดว่าอย่างไรนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นใครเจอไลฟ์สดคุณโคตรโชคดีนะคะวันนี้ไม่ทักทายใครต้องขออภัยนะคะเพราะว่าบางครั้งไม่เห็นจริงๆขอบคุณคุณเทพประธานนะคะเอาเห็นอยู่ท่านเดียวนะหรือว่าท่านใดที่เข้ามาติดตามชมย้อนหลังกันนะก็ขอบคุณนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้กันเสมอๆเพราะอย่างน้อยบอกเลยนะคะได้รับพลังธรรมชาติและก็คุณได้ความรู้ด้วยโอเคไหมคะวันนี้ท่านใดก็ตามนะที่สนใจในเรื่องของอสังหาเวลาเนี้ย ควายกำลังจะบอกคุณว่าช่วงนี้นะ โควิดเนี่ยบ้านเราอ่ะมันเริ่มซาขึ้นแล้วนะเริ่มซาแล้วเพราะอะไร ช่วงนี้ที่ดินนะมีคนทักมาซื้อที่ดินเนี่ยเยอะมาก เริ่มจะเขาเรียกอะไรนะก่อสร้างไหมทำคอนโดบ้างล่ะทำออฟฟิศให้เช่าบ้างล่ะ เยอะมาก ลำดับที่สองเป็นเรื่องอะไรไม่ได้ถ้าคุณไม่ทายแบบเขาเรียกว่าทายถูกเนี่ยก็คืออะไรโรงแรมตอนนี้พัทยานี่สนั่นหวั่นไหวเลยนะคะ พัทยาโรงแรมขายดีหนักมากนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่สนใจในเรื่องของอสังหา ควายบอกเลยนะคะ ไปติดตามได้ที่เพจควายอสังหานะคะถ้าไม่อยากพลาดการติดตามรับชมก็กด See First ไว้นะกดติดตามไว้แล้วเราจะได้มาเจอกันค่ะและในทุกช่องทางไม่ว่า TikTok TikTok ก็ควายอสังหานะคะ ไอ จี ก็ยังคงเป็นควายอสังหานะคะ ทุกช่องทางนะคะบอกเลยหรือ YouTube ก็เช่นเดียวกันไปติดตามได้นะคะข้อมูลดีๆนะสาระดีๆมีให้ติดตามทุกช่องทางค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้นะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะคะคราวหน้าจะเป็นสาระอะไรดีมาแบ่งปันมาเจอกันใหม่ขอบคุณค่ะวันนี้ไปก่อนสวัสดีนะคะบ๊ายบาย